สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวในวงการบันเทิงที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Lisa แบล็กพิงค์กันค่ะ คือหลังจากงานเทศกาลหนังที่ปูซานเนี่ย ดูเหมือนว่ามีกิจกรรมหลายอย่างที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ มีทั้งการไปเจอคนสำคัญสำคัญในวงการ แล้วก็มีข่าวคราวใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ เลย
ใช่ครับ ช่วงนี้ถือว่ามี activity ที่น่าสนใจเยอะจริง ๆ ครับ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทางข่าวออนไลน์ ข่าวบันเทิงต่างประเทศอย่าง Entertainment Tonight เองก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย แล้วก็พวกข้อมูลจากโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราเห็นเห็นกันนั่นแหละค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองมาปะติดปะต่อภาพกันดูว่า เอ๊ะ กิจกรรมพวกนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อก้าวต่อไปของลิซ่าในเวทีระดับโลกหรือเปล่า ลองมาดูกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ ลองมาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ
เอาละค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลย คือหลังจากงานที่ปูซานเนี่ย มีภาพหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะ ก็คือภาพที่ลิซ่าถ่ายรูปกับคุณโซเฟียฟลาวกา
อ๋อ ครับครับ ที่เป็นนักวิจารณ์หนังแล้วก็
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นักวิจารณ์ธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในผู้มีสิทธิ์โหวตเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำหรือ Golden Globes ด้วยนะคะ
โอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ การเป็นผู้มีสิทธิ์โหวตนี้ถือว่ามีอิทธิพลสูงเหมือนกันนะ ในการคัดเลือกหนังหรือนักแสดงเข้าชิงรางวัลใหญ่
นั่นน่ะสิคะ การได้ไปเจอกับคนที่มีบทบาทสำคัญแบบนี้ มันก็เลยดู อืม ดูมีความหมายมากกว่าแค่การเจอคนในวงการบันเทิงทั่วไปใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ คือการสร้าง network ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ย โดยเฉพาะกับคนที่มีส่วนในการตัดสินรางวัล มันสำคัญมากจริง ๆ ครับ การที่ลิซ่าได้ไปพบปะพูดคุยกับคนอย่างคุณโซเฟียเฟโลกาเนี่ย มันอาจจะตีความได้หลายอย่างนะ แต่ที่แน่ ๆ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
อืม ค่ะ
อาจจะมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเบาๆก็ได้ ว่าเออเขาสนใจในโลกภาพยนตร์นะ หรืออาจจะเป็นการเริ่มสร้างความสัมพันธ์ไว้สำหรับโอกาสในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนก็ตาม เหมือนเป็นการเปิดประตูให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในเรดาร์ของคนในแวดวงนี้ ซึ่งมันกว้างกว่าแค่เรื่องดนตรีแล้วนะครับ
การเชื่อมต่อกับฝั่งรางวัลนี่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วเหมือนมันไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีข่าวอีกว่าได้ไปเจอกับทีมงานสร้างซีรีส์ดังทาง Netflix เรื่อง K-pop Demon Hunters ด้วย
อ๋อ เรื่องนี้ดังมากจริง ๆ ครับ ทั้งตัวซีรีส์ทั้งเพลงประกอบเลย
ใช่ค่ะ ดังเป็นพลุแตกเลยเพลงประกอบนี่คือแบบฮิตถล่มทลายมากยอดสตรีมบน Spotify Global Daily นี่มากกว่า เจ็ด ล้านครั้งต่อวัน นานเกือบ สาม เดือนเลยนะคะ แซงเพลงดังอย่างจัมไปอีก
โอ้โหตัวเลขไม่ธรรมดาเลยครับ
แล้วในภาพที่เราเห็นกัน คนที่ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าก็คือคุณแม็กกี้คัง ผู้กำกับชาวเกาหลีแคนาดา ซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้กำกับร่วมของซีรีส์เรื่องนี้เลย
ครับผม
การที่ลิซ่าได้ไปเจอกับทีมงานเบื้องหลังที่ประสบความสำเร็จระดับโลกขนาดนี้เนี่ย มันก็ อืม ชวนให้คิดต่อยอดไปได้หลายทางเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้เลยก็คือ การเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับโปรเจกต์ที่มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสำเร็จระดับโลก บนแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง Netflix เนี่ย อันนี้ถือเป็นก้าวที่ฉลาดมากนะสำหรับศิลปินที่มีฐานแฟนคลับทั่วโลกอยู่แล้วอย่าง Lisa
อืม ค่ะ
การไปเจอผู้สร้างผู้กำกับเนี่ย มันอาจจะเอ่ออาจจะเป็นแค่การทำความรู้จักกันเฉยๆก็ได้ หรืออาจจะนำไปสู่การพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกันจริง ๆ
เช่น อาจจะไปแสดงรับเชิญ หรือร้องเพลงประกอบ
ก็เป็นไปได้หมดครับ หรืออาจจะเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ มันก็สอดคล้องกับเทรนด์ที่เราเห็นศิลปิน K-pop หลาย ๆ คน ขยายขอบเขตงานไปสู่วงการแสดงมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วการได้ร่วมงานกับทีมที่มีเครดิตระดับอินเตอร์แบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการอืมเสริมโปรไฟล์ของ Lisa ในเวทีโลกให้แข็งแรงขึ้นไปอีกขั้นเลยครับทำให้เห็นว่าเธอไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในสายดนตรีแล้ว
การเชื่อมโยงกับ Netflix กับทีมงานระดับโลกนี่ ดูเป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วความสนใจที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่เบื้องหลังกล้องนะคะ เพราะสื่อใหญ่ ๆ เองก็จับตามอง Lisa มากๆ
ครับ
อย่าง Entertainment Tonight หรือ อี ที ที่เป็นสื่อบันเทิงดังของอเมริกา คนตามเป็นล้านเลยนะ เขาก็ลงข่าวเรื่องตารางงานที่ยุ่งมาก ๆ ของ Lisa
อ๋อ เห็นข่าวนี้เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ มีการพาดหัวแบบหยอกล้อหน่อยๆ อ้างเนื้อเพลงของเธอว่าจาก แอล เอ ถึงปูซาน เธอหยุดไม่ได้และไม่เคยหยุด นั่นแหละคือไลฟ์สไตล์ของฉัน อะไรแบบนี้ แล้วก็ยังเขียนทำนองว่าอยากเห็น Lisa เดินพรมแดงทุกงานเลย
<laughs> ครับ การได้รับความสนใจจากสื่อกระแสหลักระดับท็อปของอเมริกาอย่าง อี ที นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ
ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย มันเป็นการตอกย้ำสถานะความเป็น global celebrity ของ Lisa ได้ชัดเจนมาก คือไม่ได้ดังแค่ในกลุ่มแฟน K-pop หรือแฟน Blackpink แล้ว แต่เป็นบุคคลสาธารณะที่สื่อบันเทิงหลัก ๆ ให้ความสนใจ การที่ อี ที ซึ่งฐานผู้ชมกว้างมาก ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยนำเสนอข่าวของเธอในลักษณะนี้ มันช่วยขยายการรับรู้แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ว่าเธอเป็นคนที่น่าจับตามองในทุก ๆ ด้าน
อืม ทั้งดนตรี แฟชั่น การปรากฏตัว
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ดนตรี แต่รวมถึงแฟชั่น การไปอีเวนต์ระดับโลกต่างๆ มันช่วยเสริมโปรไฟล์ความเป็นสากลให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ
นั่นสิคะ การที่สื่อหลักสนใจขนาดเนี้ย มันก็สอดคล้องกับข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่แบบน่าทึ่งมาก ๆ เลยคือเรื่องอิทธิพลของ Lisa บนโซเชียลมีเดีย
ครับ
เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะ
มีการรวบรวมข้อมูลออกมาเลยนะครับว่า Lisa เป็นคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุด แล้วก็สร้าง Impact ได้สูงสุดบนโซเชียลมีเดีย จากงานใหญ่ระดับโลกหลายงานติดต่อกันเลยนะ ไล่มาตั้งแต่ออสการ์
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับหนัง
ค่ะ
โคเชล่าที่เป็นเทศกาลดนตรีและศิลปะ
อืม
เมทกาล่างานแฟชั่นการกุศลสุดหรู
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดคืองานเอมมี่ที่เกี่ยวกับวงการทีวี
โห ครบเลยนะ หนัง เพลง แฟชั่น ทีวี
ใช่ค่ะ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า แต่ละงานนี้คือสุดยอดอีเวนต์ของแต่ละวงการเลยนะ แล้วมันก็แตกต่างกันชัดเจนมาก แต่ลิซ่ากลับสามารถสร้างแรงกระเพื่อม เป็นที่พูดถึงมากที่สุดได้ในทุกงานเลยอะ่ะ มันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่แบบกว้างขวางแล้วก็ข้ามสาขาจริง ๆ โอ้โห สิ่งนี้มันมันชวนให้เราคิดต่อเลยนะครับว่าไอ้พลังอิทธิพลที่มันครอบคลุมได้หลาย ๆ วงการขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวแบรนด์ หรือเสน่ห์เฉพาะตัวของลิซ่ากันแน่
นั่นสิคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้
การที่คนคนเดียวสามารถเป็นจุดศูนย์กลางความสนใจในอีเวนท์ที่ธรรมชาติมันต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้ ตั้งแต่งานประกาศรางวัลหนังที่ดูเป็นทางการ ไปจนถึง festival สนุกสนุกๆหรืองานแฟชั่นการกุศลชั้นสูง จนถึงงานรางวัลทีวี มันบอกเราว่าลิซ่าได้ก้าวข้ามกรอบการเป็นแค่ศิลปินเคป๊อปแล้วล่ะครับ เธอได้กลายเป็นไอคอนระดับโลก ที่มีอิทธิพลข้ามอุตสาหกรรม หรือที่เรียกว่า cross industry influence อย่างแท้จริง
ว้าว คำนี้ใช่เลยค่ะ
ความสามารถในการดึงดูดความสนใจ แล้วก็สร้างบทสนทนาได้ในทุกแพลตฟอร์ม ทุกประเภทงานแบบนี้เนี่ย มันเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าได้ยากมากเลยนะ ในเชิง branding มันแสดงให้เห็นว่าตัวตนของเธอเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับผู้คน แล้วก็บริบทที่หลากหลายได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ
แล้วเหมือนว่าเรากำลังจะได้เห็นเรื่องราวของเธอถูกเล่าในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะคะ
อ๋อ หมายถึงเรื่องสารคดีหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ มีข่าวเกี่ยวกับสารคดีส่วนตัวของ Lisa ออกมา ว่าใกล้จะได้ดูกันแล้ว มีการอัปเดตข้อมูลบน ไอ เอ็ม ดี บี ที่เป็นฐานข้อมูลหนังใหญ่อะนะคะ
ครับ เห็นข่าวแว่วๆเหมือนกัน
ระบุว่าสารคดีนี้ผลิตโดย Tremolo Productions ซึ่งเป็น Production House ที่เอ่อมีชื่อเสียงด้านสารคดีคุณภาพเลย แล้วนี่ก็เป็นงานชิ้นที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของเขาแล้วด้วยนะคะ
โอ้โห ถือว่ามีประสบการณ์เยอะมาก
คาดกันว่าน่าจะได้ดูทาง Netflix แต่ว่าอันนี้ยังไม่ยืนยันช่องทางฉายนะคะ
ครับผม เทรนด์การสร้างสารคดีของศิลปินนี้มีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ช่วงหลัง
ใช่ค่ะ เห็นหลายคนเลย
ๆ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการสื่อสารตัวตน และก็เรื่องราวของศิลปินนะ ปกติแล้วมันก็เปิดโอกาสให้แฟน ๆ ได้เห็นมุมมองที่ลึกขึ้น เบื้องหลังการทำงาน ชีวิตส่วนตัวหรือความท้าทายต่างๆ ซึ่งมันก็ช่วยสร้างความผูกพันให้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการแนะนำตัวตนของศิลปินให้กับผู้ชมในวงกว้าง หรือแม้แต่คนในอุตสาหกรรมเองด้วย
อ๋อ ค่ะ
สำหรับ Lisa เนี่ยด้วยสถานะระดับโลกของเธอ กิจกรรมที่หลากหลาย และก็อิทธิพลที่เราคุยกันมาทั้งหมด สารคดีของเธอน่าจะมีความน่าสนใจเป็นพิเศษเลยแหละครับ มันอาจจะเล่าเรื่องการเดินทางสู่ความสำเร็จ การรับมือกับความกดดันต่างๆ หรือเอ่ออาจจะมีการย้ำๆถึงโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับทิศทางที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ก็เป็นได้นะ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
มันน่าจะเป็นอีกจิ๊กซอว์สำคัญในการสร้างเรื่องราว แล้วก็ตอกย้ำแบรนด์ของ Lisa ในระดับสากลให้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ
เอาละค่ะ พอเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงเรียงกันดูนะคะ ตั้งแต่การสร้างเครือข่ายกับคนสำคัญในวงการหนัง อย่างผู้มีสิทธิ์โหวต Golden Globes
ครับ
รับความสนใจจากสื่อใหญ่อย่าง อี ที
ครับผม
อิทธิพลมหาศาลบนโซเชียลที่แบบครอบคลุมอีเวนต์แทบทุกแขนงเลย ไปจนถึงข่าวเรื่องสารคดีที่กำลังจะมา
ครับ
ภาพรวมที่มันค่อยๆ ชัดเจนขึ้นมาเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นการเคลื่อนไหวที่มีทิศทางชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ถ้าเราลองสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดดูเนี่ย จะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การลองดู หรือเปิดรับโอกาสใหม่ๆ แบบเรื่อยๆ นะแต่มันคือการขยายขอบเขตอิทธิพล
อืม
แล้วก็กิจกรรมของตัวเองอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการวางแผนมาอย่างดีเลยครับ ลิซ่ากำลังก้าวข้ามจากการเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินเพลง ไปสู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญในวงการบันเทิงระดับโลกที่มันกว้างขึ้น
โดยเฉพาะเหมือนจะเน้นไปทางหนังกับทีวี
ต่างๆ เนี่ยไม่ใช่แค่ไปร่วมงานเฉยๆ แต่มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญ มีการเชื่อมต่อกับบุคคลที่มีบทบาทในอุตสาหกรรม มีการพูดคุยกับทีม production ระดับท็อป ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนจะส่งสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
ก็คือ
ก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับบทบาทหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะขยายอาณาเขตของเธอ ในเวทีสากลให้มันกว้างไกลยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วก็ยิ่งน่าติดตามเลยนะคะ